ครับมื้อนี้เราสิมาตักลูกไรแดงกันเนาะครับ ตักไปให้ลูกปลาสวยงามเนาะครับ อันนี้ผมเลี้ยงใส่บล็อกซีเมนต์เนาะครับนี่ บล็อก ปอกส้วมนะครับ อันนี้คือลูกไรแดงเนาะครับ อันนี้เป็นอาหารของปลาไว้อ่อนเนาะครับ สำหรับปลาสวยงามหรือว่าปลา เศรษฐกิจทั่วไปแหล้วครับ อันนี้เราสิใส่เป็นผ้า โอรอนแก้วเนาะครับสอนครับ นี่ครับหน้าตาอันนี้เป็นจั่งซี้ครับ อันนี้คือลูกไรแดงเนาะครับนี่ นี่ใส่สวิงตาทีเนาะครับหรือว่าเป็น ผ้าโอรอนแก้วเนาะครับ มันจั่งสิติด ถ้าเป็นผ้าเม็ดพริกไทยมันสิหลอดเนาะครับ อันนี้ก่อนสิปล่อยเราก็ต้องเตรียมน้ำเขียวก่อนเนาะครับ เพราะว่าไรแดงเขากินน้ำเขียวเนาะครับ นี่ครับ บ่อหนึ่งก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ สิประมาณขีดหนึ่งนี่แหละครับ ครับหน้าตาไรแดงครับ มันก็สิเกิดเองตามธรรมชาติก็มีเนาะครับไรแดงนี่ ตามฟาร์มหมูตามหยังเนาะครับ คลองน้ำเสีย แต่ว่าอันนี้เป็นแหล่งรวมโปรตีนเลยครับนี่โปรตีนสูงเนาะครับไรแดง ลองหน้าตาไกลๆครับ ตัวแดงๆสิแหละครับนี่ เดี๋ยวไปล้างเขาครับก่อนที่ให้ลูกปลาก็ต้องล้างก่อนครับ กรองเอาพวกเศษ พวกแมงต่างๆออกครับเดี๋ยวมันจะกินลูกปลาหน่อยเนาะครับ เนี่ยครับ เลี้ยงใส่ในบล็อกจั่งซี้เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นน้ำเขียวเพื่อ ที่เราเตรียมไว้ก่อนปล่อยเนาะครับ น้ำเขียวเราก็ใส่ ฟอสเฟตยูเรียแล้วก็ห้ำเนาะครับ นี่แหละครับ ประมาณ4มื้อเนาะครับน้ำก็ เขียวแล้วครับ3มื้อก็เขียวแล้วครับเดี๋ยวเราสิปล่อยประมาณมื้อที่4เนาะครับปล่อยลูกไรลง ครับอันนี้ก็เอาลูกไรลงแล้วครับ ลงนิดเดียวครับบ่ถึงช้อน เดี๋ยวมือประมาณอีก2มื้อก็สิแตกครับนี่ไรแดง ครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการเตรียมน้ำเขียวครับนี่ บ่จำเป็นต้องใส่ลมใส่ออกนะครับ ว่าที่ให้ถูกแดดนะครับสำคัญมีแดดช่วงนี้มันก็สิลำบากแหน่หน่อยเพราะว่ามันบ่มีแดดเนาะครับ มันฝนเล็งฝนลง แดดก็เลยบ่ค่อยออกครับ ปัญหาอุปสรรคก็คือนี่แหละครับ ยามฝนก็คือ มันบ่มีแดดนะครับน้ำเขียวเรามันบ่ได้ตามเป้าเนาะครับ ครับหลังจากนั้นเราสิเอามากรองเนาะครับ อันนี้ก็สิกรอง ข้างล่างนี่ก็สิเป็นเม็ดพริกไทยเนาะครับ ตาที่ ตาแบบตาห่างกว่านี้นะครับ เราสิกรองออกสิล่ะครับ เพื่อมันมีแมงมีอิหยังตัวใหญ่ที่มันสิไปกินลูกปลาเนาะครับ ที่มันอยู่นี่ก็สิเอาให้ปลา ปลากัดซุมใหญ่แล้วเนาะครับ ซั่นนี่เป็นปลาสอดปลาหยังนะครับปลาหางนกยูงซั่นครับ ลูกปลาเราเพาะใหม่มันก็สิกินบ่ได้ครับ ปลามันยังน้อยอยู่ ซุมกรองแล้ว นี่ครับซุมกรองแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ลักษณะลูกไรแดงเนาะครับ นี่พร้อมสิให้ปลาแล้วครับนี่ นะครับคือลูกไรแดงครับ ไรแดง